มากๆเลยนะครับที่มาร่วมยินดีกับพวกเราวันนี้พาเจ้าสาวมาแนะนำครับผม
งานไม่ต้องแล้ว
น้องเตยนะครับ
ค่ะ น้องเตยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ ที่วันนี้มีเรื่องดีๆมาคุย
ค่ะคือหลายคนค่อนข้างเซอร์ไพรส์จากแบบภาพพรีเวดดิ้งจนถึงแบบว่ามีงานแต่งแล้วก็วันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ก็ คบกันมาได้สักพักแล้วก็รู้สึกว่าถึงเวลา แต่งงานกันดีกว่า
อืม
ก็รู้สึกว่า
<laughs>
อยากแต่งด้วย
อ๋อเป็นเวลา
อืม
เป็นแผน
ที่เหมาะสม
แบบปุ๊บปั๊บหรือว่าเป็นแผนก่อนหน้านี้คุยกันมานานแล้วครับคุยกันมานานแล้วแต่ก็รู้สึกว่า
คิดไว้นาน
อยู่ๆปุ๊บปั๊บเพราะว่าสินแสแบบว่ากำหนดมาว่าต้องเป็นวันนี้เท่านั้น
อืม
อ๋อ
กำหนดให้เรามาจริงๆเราแต่งกับครอบครัวไปแล้ววันหนึ่งนะครับ
ครับ
วันที่20 วันที่สินแสกำหนดเสร็จปั๊บสินแสไม่ได้ดูคิวงานเราด้วย27 เราเล่นคอนเสิร์ตเชียงใหม่เราแต่งเสร็จแล้วเราก็ตีรถขึ้นเชียงใหม่ไปเล่น
<laughs> อืม
วันนั้นเป็นวันครอบครัววันนี้ก็จะเป็นวันของเพื่อนๆครับ
อืม อืม วันนี้เป็นเหมือนกับวันฉลองใช่ไหมครับพี่โจ
วันฉลองเป็นแบบ
ครับ
เชิญเพื่อนๆมางานนี้เพราะว่า26เราแต่งก็มีแต่ครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับแล้วก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแค่นั้นเอง
อืม ครับ อืม
วันนี้ก็มีทั้งเจ้านาย
อ่ะ
ทุกคนที่เป็นที่รักที่เรารู้สึกว่า อยากเห็นเขาในวันสำคัญของเราก็จะอยู่ในวันนี้
<laughs> อืม
ซินแสบอกว่าแต่งแล้วจะปังเหรอคะหรือไง
ไม่รู้เลยนะ
แต่เขาแนะนำเอง
สินแสนี่ สินแสประจำตระกูลก็จริงๆจริงๆทางคุณพ่อแม่จะเชื่อ
ครับ
แล้วก็ให้เขาสบายใจเพราะว่าวันนั้นก็ต้องวันนั้น
อืมอืมอืม
น้องเตยรู้สึกไงบ้างคะได้เป็นเจ้าสาวของพี่โจ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็คบกันมาสักพักแล้ว แล้วก็
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรหลายอย่างด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้
อืมอืม
มี moment ขอแต่งงานไหมคะ
นะ
เข่าสูงแบบ
ข่าว
โมเมนต์
ยังไม่มีเลยฮะเดี๋ยวเก็บก่อน
<laughs>
แล้ววันที่พี่โจตัดสินใจจะบอกเตยเนี่ยได้พูดอะไรไหมลูก
จริงๆเหมือนกับว่าเรา จูงมือกันไปบอกพ่อแม่เลยแล้วกัน
อ่า
ก็บอกพ่อแม่ฝ่ายชายก่อน
อืม
แล้วก็บอกพ่อแม่ฝ่ายผู้หญิงแล้วก็พาพ่อแม่ผมไปขอพ่อแม่เตย
อ่า
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับปกติ
ค่ะเซอร์ไพรส์ไหมเตยแบบว่าเอ้ย แบบเราสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเออปุ๊บปั๊บพาไปแบบสู่ขอเลย
ก็เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่า วันที่พี่โจ้คุยเรื่องแต่งงานก็เป็น
อืม
เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้คุยเรื่องนี้กัน
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ จริงๆเป็นผู้ใหญ่เขาก็คุยกันมาอยู่แล้วค่ะ
อืม
กดดันกันมา
แล้วก็
กดดันกันมาเมื่อไหร่ เราก็ยังแบบ จนถึงวันที่มันรู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วแหละแล้วก็รู้สึกแบบว่า อยากแต่งงานกันนะ
อืม
พี่โจน่ารักยังไงบ้างคะ
พี่โจ้เป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายค่ะตั้งแต่วันแรกที่เขามาจีบเราความเป็นเจน t เ l แมนของเขาความดูแลเอาใจใส่ค่ะเขาก็ทำมาได้ดีตลอดแล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด
อ่า อืม เออ
แล้วเตยก็ชอบความใจดีของเขาที่เขาดีต่อคนรอบตัวเรา
อืม
ใช่ไม่ใช่แค่เรา
มันคือข้อไหนที่พี่โจมัดใจเราอะครับพี่เตย
จริงไหมที่น้องเตยบอก
ไป
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แต่น้องเตยน่ารักไงบ้างคะ
<laughs>
โอ้เตยก็ นอกจากรูปร่างหน้าตาที่แบบถูกสเปคเราแล้วเนี่ย ก็ มีหลายๆอย่างที่ชอบมากๆเลยนะครับคือเขา
อืม
เป็นคนใจดี
อืม
คือสำคัญที่สุดเลยว่า ผู้หญิงใจดีผู้ชายจะใจอ่อน ดังนั้นคือ เขาเข้าใจเราเขา smart เขาฉลาดเขารู้จักวิธีการดีลกับชีวิตเรา
อืม อืม
เขาไม่เคยห้ามเราทำอะไร
อืม
แต่เขามีวิธีการที่จะพูดเท่านั้นเอง
อ่า
หรืออะไรหลายๆอย่างที่เราทำให้รู้สึกว่า นี่คือมันเหมือนกับแบบบอกตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเรามีความรักมาที่ผ่านมาเราก็อายุขนาดนี้แล้วเนาะ จริงๆพอมาเจอคน แบบน่ารักขนาดนี้ในวัยนี้แล้วเรารู้สึกว่ามัน ปล่อยไปไม่ได้แล้วก็ ต้องพร้อมลุยแล้วต้องพร้อมลุยแล้วครับ
อ่า
เพื่อนๆว่าไงบ้างคะว่าจะสละโสดแบบว่าง
เพื่อนๆก็ หลายๆคนก็แบบว่า ผิดหวังแบบว่าจะทิ้งกูไปแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่
โอ้โห
เยอะเลยเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
เออ
คือทุกคนแบบว่า มึงจะไปแล้วเหรอมึงจะไปแล้วเหรอจริงเฮ้ย เขาใช้คำว่าอะไรนะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเราจะไปแล้ว
หรอ
ที่จริงเรา กลุ่มชายโสดจะคุยกันอยู่สมมติมึงอยู่กันเป็นเพื่อนๆกันนะจับมือกันไว้นะพวกเรา
อ่า อืม
จับมือกันไว้แน่นๆนะตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปแล้วล่ะก็โชคดีครับ
ไปก่อนนะ
เพื่อนๆตามมานะ
ใช่ก็บอกโอเคนะจริงๆเราคิดว่าคนที่เป็นหนุ่มโสดมันมีความกลัวนะ
อืม
กลัวความผูกมัดแต่วันหนึ่งก็เจอเขาจริงๆขึ้นมา ไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วมันรู้สึกแบบว่าอยากอยู่กับเขาตลอด
อืม
แล้วก็มองเห็นภาพอยู่กับเขาไปนานๆแล้วมันจะถึงวัยนี้แล้วอ่ะมันมั่นใจไหมมันมั่นใจแน่นอนมันไม่ต้องห่วงมันไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องสืบ
ทายาทอะ
ทายาท
ทายาทมีแน่ๆครับจะพยายาม
เพื่อนๆว่ายังไงด้วยวัยเรา
เออ
จริงๆนะก็คิดนะครับเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้ว อันหนึ่งไม่รู้จะมียากแค่ไหน
อืม
สองก็ คิดว่าลูกโตขึ้นมาแล้วเรา จะทันเล่นกับเขาไหมเราก็พยายาม
อ่า
ให้ต้องสุขภาพทำสุขภาพให้ดีที่สุดอยู่กับเขาให้แบบเล่นกับเขาให้ได้คือ
อ่า อ่า
ยังไงผมต้องพาลูกเล่นกีฬาสารพัดให้ได้อะ
เออ
มันคือความฝันเลย
คุยกันไว้สักกี่คนครับ
เมื่อไหร่
โอเค
น่าจะเร็วๆนี้ไม่ต้องสินแสเดี๋ยวทักเองเลย
เออ สักกี่คนดีครับพี่โจ
น่าจะสองไหม
<laughs> อ่า
เตยยังว่าสอบ
ก็คุยกันนะมีสองคนเนาะเพราะว่าถ้าพ่อเนี่ยแก่ไปแล้วอย่างน้อยก็ดูแลกันได้นะอยู่เป็นเพื่อนแม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าอืม อืม
แล้วเตยล่ะ
วางแผน
อ่า
ครับ
แล้วฝั่งเตยอะครับผม
ก็อยากมีค่ะเพราะว่าดูจากพี่โจ้แล้วเราก็มีน้องหมากันมาหรืออะไรเราได้มีโอกาสได้
อ่า
ทดลองเลี้ยงหมากันมาปีกว่า
อ่า
เลี้ยงดู คือเราได้เห็นอีกมุมของเขาเลยที่แบบ
ฮะ
เขาน่ารักมากๆแบบเขามีความเป็นแบบคุณพ่อน่ารักดูแล
อืม
ใส่ใจรายละเอียด จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มุมที่เราไม่เคยได้เห็นเขาเราก็ได้เห็นนะคะซึ่งมันเป็นมุมที่เราก็อยากจะเห็นเลยแล้วก็เรารู้สึกว่า เราไม่ผิดหวังเลยที่เราได้ร่วมดูแลสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม อืม
ที่บอกว่าสองพร้อมกันเลยนะคะหรือว่า
แต่
ทีละคน
ว่า
<laughs> แฝดเลย
มันต้องทำใช่ไหมแบบนั้นนะเป็นรูปแบบ แล้วแต่ครับแล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าอะไรมาอะไรคือตอนนี้ ถ้ามีความเป็น พ่อกับแม่แล้วเนี่ยมันพร้อมกันทุกอย่างกันล่ะ
อืมต้องเป็น
โจ้ค่อนข้างอุ้มน้องอุ้มลูกออกเยอะ
ออกพี่แพลนกับพี่ไว้หมด
เออ เออ
พี่อยากให้ลูกทำอะไรกับลูกบ้างทำอะไรกับลูกบ้างวันดูแต่คลิปคนอุ้มลูกอุ้มยังไงวะอะไร
อืม อืม อืม
คือมันก็มีความรู้สึกอย่างนั้นอะไปโดยปริยาย
พี่โจบอกว่าพาน้องเล่นกีฬาแต่น่าจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคนแรก บอกว่าพาน้องเล่นกีฬา
จริงๆแล้วได้หมดนะผู้หญิงก็ต้องเล่นผู้หญิง
อ่า
นี่ต้องเล่นเลย กลัวอย่างเดียวลูกออกมาแล้วแบบชอบอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเนี่ยพี่พ่อจะผิดหวังกันจริง
แล้ว
อ้าว
มีความสามารถหลากหลายไง มีคลิปหนึ่งที่พี่โจ้แทงน้องเตยอ่ะเพราะว่าหน้าเหมือนนินจาฮาโตรินะ จริง
เหมือนไหมอ่ะเหมือนนะเปล่าเขาแซวเขาอะครับบอกว่า ดูไปหนูก็หน้าคล้ายดิฉันคาโดรี่นะ ก็
แซว
เป็นตัวละครมาสคอตที่เวลาแหมมันก็จริงนะเวลาเราก็จะมองเห็นแฟนเราเป็นไอ้อ้วนมั่งไอ้นี่มั่งไอ้นู่นเราก็เห็นแฟนเราเป็น หน้าแหก
น่ารัก
โจ้เหมือนอะไรนะ
พี่โจเขาบอกพี่โจหน้าเหมือนหมาบูเทอเรีย
โจ้
บูเทอเรีย อันนี้เขาเล่นตัวเองก่อนค่ะแล้วเราก็เลยแบบว่าไม่เหมือน
เออ
แต่ส่วนใหญ่เราก็เห็นพี่โจ้มุ้งมิ้งอ่ะ
อืมเออ
แบบงานบวชเราก็เลยแบบว่าเออ
จริงๆเซอร์ไพรส์ตัวเองนะครับตั้งแต่แบบคบกับเขาแล้วก็ ใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วก็หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะมันทำให้เราตัดสินใจตรงนี้ได้เลย
อืม
คือผมเป็นคนอย่างที่พูดถึงมีหมาอะไรอย่างคือผมเป็นคนมีหมาที่มีไว้ให้คนอื่นเลี้ยงแล้วเราเล่นน่ะนึกออกว่า
อืม
ที่เลี้ยงที่บ้านพ่อแม่เลี้ยงแล้วเราก็มาเล่นแต่พอมีด้วยกันรับผิดชอบด้วยกันเก็บอึเก็บฉี่เก็บอะไรแบบ คือเฮ้ยมันโอเคดีว่ะ มันโอเคมันรู้สึกว่า เราเลี้ยงด้วยกันแล้วทำไมเรารักหมา ที่เราไม่เคยรักมาก่อนฉะนั้น หลายๆอย่างมันรู้สึกมันใช่นะมันก็น่าจะพร้อม
แต่ว่าต้องแต่งงานแต่งมาโดนเลย
แข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ่ะเออ
แล้วแพทย์พี่โจ้ไปทำงานยาว
อันนี้
ใช่ครับแผนการอย่างนี้ก็ เดี๋ยวใกล้หมดหน้าฝนก็หน้าฝนคอนเสิร์ต
อืม
น้องก็ มีปฏิบัติหน้าที่ไปทำงานกันต่อช่วงนี้ก็ไปยุ่ง
อืม
แต่ก็เดินหน้าปั๊มลูกไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ไม่ต้องขั้นถึงแบบ plan ฮันนีมูนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่หรือยังไง
จริงๆฮันนีมูนนี่ไปกันแน่นอน
อ่า
เล็งไว้หลายที่มากๆแล้ว
จะมีแต่งเพลงให้เจ้าสาวไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยแต่งเพลงให้
มีเพลงที่พี่บอยโกศิยพงศ์ครับแต่งเอา
ก่อน
อ่า
ไว้ แล้วเขาก็บอกว่า รอวันนี้ที่โจ้แต่งงานมานานแล้วจะให้โจ้ร้อง
อ๋อคือแต่งมาก่อนการ
แต่งนานแหละแต่เก็บเอาไว้นานมากแล้ว
เออ
เราเลยไม่คิดว่าพี่โจ้จะแต่งไม่แต่ง
ใช่วันนี้ มีทำซีดีด้วยเดี๋ยวน่าจะแจกให้ทุกคนนะครับเป็นของขวัญเป็นของชำร่วย
อ่า
ชื่อเพลงว่าอะไร
เพลงชื่อทาสเธอ
ทะเล
เป็นทาสของเธอ
อ่า
Your Slave นะ
อืม
ค่ะแล้วชีวิตจริงเรารัก
เนี่ยใช่ไหม ก็ดูแลประคองกันไปต่างคนต่างเป็นทาสซึ่งกันและกัน
แต่ว่าหลายคนคาดหวัง after party วันนี้นะพี่
วันนี้ก็
มันจะแบบม่วนจอยกัน
เท่าที่ชวนแล้วก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนที่คาดว่าน่าจะสนุกมากๆสนุกมากๆวงดนตรีของเราหรืออะไรของเราทุกคนดูตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามัน ไม่ใช่นอกจากผมตื่นเต้นทุกคนก็ตื่นเต้นไปด้วยที่แบบว่า ทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วรู้จักกันมาตั้งนานแล้ววันนี้ เต็มที่สนุกแน่ๆเลยอะไรเงี้ยฮะ
จริงอย่างบรรยากาศฉลองแต่งโจตั้งใจไว้ยังไงบ้างอยากให้มันแบบสนุกสนาน
เออหรือว่า
ปาร์ตี้ทะเล
ครับจริงๆแล้ว คือพอแต่งกับพ่อแม่ทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือเป็นของพี่แล้วอะ
ต้องจะโอนหา
อ่า
ที่เหลือเป็นของพี่ตามใจพี่ทุกประการ ก็สถานที่มาดูตรงนี้แล้วชอบมากๆที่นี่คือ
อืม
Tribe ของ M Sphere นะครับคือมาดูตั้งแต่แรกแล้วชอบจังเลยอ่ะมันอยู่กลางเมืองมันเหมาะไปทุกอย่างเดินทางมาก็ง่าย แล้วก็เลยมาคุยกับทางเขาแบบขออนุญาตจัดงานแต่งงานได้ไหมครับ เขาก็บอกมาเลยก็เลยจัดงานตรงนี้เลยแล้วก็ตามวงดนตรีที่ คือ The Voice ผมมาเกือบทั้งทีมอ่ะ
โอ้
10 ซีซั่นก็วันนี้คือสนุกแน่นอน
เออ
อันนี้มันคอนเสิร์ตหรือว่างานปาร์ตี้
<laughs> จริงๆอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้ทุกคนมาสนุกผมว่าทั้งแขกเหรื่อแล้วก็เพื่อนๆที่เป็น คนในวงการนักร้องก็น่าจะสนุกที่แบบได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
สวย รูปสวยนะรูปไม่
เพราะมันเหมือนเป็น reunion นะครับ
เลย
มันเป็นงาน reunion ของเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาว
แข็งแรง โอ้
อันนี้คือ หอ
ใครโยแต่ว่าเออ
เรือนหอตอนนี้ก็มีอยู่แล้วแต่ก็กำลังคุยกันว่าน่าจะสร้างอีกสักหลังเล็กๆใกล้บ้านพ่อแม่
ดูใคร ใครนะหวานเว้ยที่นั้น
จะได้เจอเขาบ่อยขึ้น
หวานใช่ไหมคนชื่ออะไรนะ
เราละแวกนี้
ครับ
ใช่ จำชื่อไม่ได้
ขอคำมั่นสัญญาได้ไหมคะ
เออ
ว่า
คำมั่นสัญญา
เออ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 
คอมมิชเมนต์อะไรกันไหม
การ
เออขนมจีนขนมจีนขนมจีน
คำมั่นสัญญาก็จริงๆบอกคุณแม่เขาไว้แล้วว่า จะดูแลเขาแบบว่า ด้วยชีวิตอะครับแค่นั้นเอง
เลยนะคะ
น้องเตยล่ะครับ
เลยนะคะ
เตยก็ อยากดูแลพี่โต้งแบบเรื่อยๆแบบนี้ไปนานๆแล้วก็
เขาดูแลดีมากเลยนะ
เราก็ เป็นเราเนี่ยแหละทุกวัน ไปอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ทุกๆวันมีความสุขไม่คาดหวังอะไร
ก็อนาคตก็มีทายาทน้อย
ครับผม รอชมเลยนะ
ๆโจ้ขอบคุณแฟนๆหน่อยได้ค่ะ
แฟนๆให้กำลังใจเพียบเลยครับ
ครับผมจริงๆก็ขอบคุณ
เป็น โอ้ทุกคนแบบ
พี่ๆน้องๆผู้สื่อข่าวมากๆตั้งแต่แบบแรกๆเลยตั้งแต่ที่ภาพออกไปว่าเป็นพรีเวดดิ้งก็ พอโพสต์ปุ๊บทีนี้แฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันเตรียมมาอวยพรกันเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาในวันนี้นะครับ ก็ฝากส่งความสุข แล้วก็หลายๆอย่างนะครับขอบคุณที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก จนโตจนเป็นวันมาถึงวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันก็ขอบคุณมากครับ
น้องเตย
เลยครับ
น้องเนยครับ
ก็ ขอบคุณ ทุกคนที่
ดีๆอันนี้โชว์ตอนท้าย
เตยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งคำอวยพรน่ารักน่ารักมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่สิ่ง positive เป็นบวกมาให้เราอะค่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจเราเยอะขนาดนี้แล้วก็
ผู้หญิงก็ดูฉลาดมากเลย
ทุกอย่างเป็น positive หมดเลยอะค่ะก็ทำให้เรามีกำลังใจในการแบบจัดงานรู้สึกว่าเรายิ่งสนุกกับการจัดงานแต่งงานของเราแล้วก็มีความสุขกับคนรอบๆตัวมากๆค่ะก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ มากๆ
ขอบคุณครับ